สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่พัทยา นาเกลือ ตรงข้ามกับตลาดนาเกลือเลย มีร้านชื่อข้าวต้มปลาแป๊ะจั๊ว เขาว่าเปิดมาหลายสิบปีแล้ว ร้านนี้นะครับ ประเด็นคือ มีคนแนะนำมา คือข้าวต้มอ่ะไม่อร่อยเขาว่านะ แต่ว่าเขาบอกมีทีเด็ดที่อาหารตามสั่งเขา ที่ผมมาพัทยาวันนี้ทำไมมาบ่อย เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมีไปขี่เจ็ตสกีที่ผมจัดทริปไว้วันที่ 24 มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็เลยมาก่อน1วัน ก็คือมาพักที่พัทยานี่แหละ ก็ขอบคุณโรงแรมคาเมลอตด้วยนะครับ พีเคนะครับ ที่เอื้อเฟื้อที่พักให้ผมพักฟรีอีกแล้ว ขอบคุณนะครับ แล้วก็ FC คนไหนจะไปนอนก็แกลดให้อีก 30% นะครับ บอกไปเลย FC หม่อมถนัดแดก อ่ะแต่แป๊ะจั๊วนี่แดก ไม่ฟรีนะครับ เสียตังค์ นี่เขามีกะเพราปู ด้วย แล้วก็มี ปลาหมึก หมึกผัดกะปิ อ๋อ แล้วก็มีต้มยำด้วย ต้มยำน่ากินทีเดียวเลย โอ้ นี่ก็จานละ ปูเนื้อปูเนี่ยก็ประมาณ150 บาท อันนี้ก็อยู่ประมาณ100อาหารเขาอยู่ประมาณแต่เป็นกับข้าวเงี้ยก็อยู่ที่100 150อ่ะ ลองดู นี่เนื้อปูครับ เนื้อล้วนๆเลย แดกแต่เนื้อไปเลย จัดกับข้าวหน่อยดีกว่า ปึ๊บ กล้องนิ่งๆได้ไหมไอ้เหี้ย ปลาแม่งเข้ามา ดูจมูกเลยไหม ก็ พอกินได้พอกินได้ใช้ได้ใช้ได้ มาต่อ หมึกผัดกะปิ หมึกผัดกะปินะครับ ชอบกะปิเนี่ย เอ้ย เครื่องปรุงของไทยเอามา มีสตอผัดกุ้งมาด้วยนี่ มึงจะรับทำไมกูรับเองไม่ต้องเสือก ก็โอเค ก็โอเค ดีตรงที่เป็น หมึกสดนะเนื้อเด้งมาก ไม่เร็ว ไม่เร็ว แต่ก็ไม่ได้ดี กินได้ นี่ดีกว่า สตอผัดกุ้ง เขาบอกว่าทีเด็ดเลยนะ สตอผัดกุ้งเขาเนี่ย นี่ครับงาบแม่งเขาให้เลย เขาได้ อร่อยสุดก็คือสตอเนี่ย ต้มยำน้ำข้นมีไข่ดำด้วย <laughs> ต้มยำรวมฮะ มันมีไข่ดันไก่มาด้วยวะเนี่ย สารพัดเลย รวมจริงๆฮะ รวมหมดเลยไม่ว่าทะเลหรือว่า สัตว์อื่นๆ กุ้งไปไหน เอามีหอยนางรมอีก ตายแล้ว โอ้โห รวมเยอะจริงๆ เฮ้ย กุ้งไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวกูให้มึงแดกแล้วกันไอ้ส้ม กูกินอย่างอื่นเอง มันมีอยู่ตัวเดียวต้องให้ผู้หญิงดิ สัตว์เอ้ย ไม่ให้ผัวมึงแดกหรอก แม่งแย่งแดกเยอะละ ต้มยำโอเคนะ น้ำข้นอยู่ เนี่ยหมึกเนี่ย ขอหมึกทีดิ โดนแล้วชอบหมึกสด ต้มยำโอเคนะ ไม่เลวอ้าวแดกเลยเจม รอที่อะไร เอารอเมีย
ผมแดกไปแล้วพี่
อ้าวอิ่มแล้ว อ้าวไอ้เหี้ย ไม่รอกูเลย เอาละ ขอสตออีกสักรอบหนึ่งอันนี้จัดเต็มเลย น้ำเยอะๆ น้ำเยอะๆน้ำสตอ ไป กุ้งสองตัวดีกว่านี่มันทวิน เลยทวินคู่ <laughs> แบกหางมาเข้าไปด้วย แล้วหางมันก็ แทงแก้มกูเหมือนเดิม เฮ้ย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกูไม่เอาออก สัตว์เอ้ย ด่าตัวเองนะคนอื่นไม่เกี่ยว เอามีกุ้งหลายตัวด้วยว่ะเนี่ย นี่ว่าแดกหมึกแดกหมึกแดกหมึก โอเคครับรสชาติเขาไม่ได้จัดแบบ จัดมากมายหรอกถือว่ากินได้เลยทีเดียว กลมกล่อมเลย เดี๋ยวรอดู เจ็ตสกีนะ พรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปเดิน ริมชายหาดหน่อย หาคนอยู่หาคนคุยด้วยแล้วกันคืนนี้ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะไปขี่เจ็ตสกีกันนะครับมื้อเช้าเราก็ มาที่ร้านโจ๊กคุณน้อยอยู่ตรงถนนนาเกลือนี่แหละริมถนน ทางที่จะไปทางตลาดนาเกลือแหละ ร้านนี้ทำไม ผมต้องมารู้ไหมเพราะว่าเขาขายเช้าด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งของหลากหลายมาก มีทั้งหมูปิ้งมีทั้งโจ๊กมีทั้งข้าวแกงมีทั้งข้าวขาหมู มี ชากาแฟ มีขนมครกอ่ะคือมีเยอะมากหลากหลายดีมันโอเคสำหรับผมนะที่แบบเช้าๆเนี่ยเราได้เลือกหลายอย่างมาดูกันแล้ว น้ำเต้าหู้ด้วย น้ำเต้าหู้ นี่หมูปิ้งไม้อะไรพี่
ไม้10 บาทค่ะ
10 บาท
ค่ะข้าวเหนียว5 บาทค่ะ
5 บาท ผมสั่งไว้แล้ว
ตรงนี้ดีกว่าสวยกว่า
ไหนสวย
ถ่ายบนเตาอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ถ่ายบนเตามันจะสวยกว่าไง
มันยังไม่สุกมันยังไม่สุก
ไม่ถ่ายบน
มันยังสดอยู่
สวยไง
อ่ะอันนี้แล้วก็น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้แล้วทำดูดีนะทำดูแบบแยกเครื่องมา ดูแล้วแบบเป็นมาตรฐานดี นี่หนึ่งห่อหนึ่งชุดก็เท่านี้ แล้วก็ขนมครกนี่ เขาเรียกขนมครกร่อนเนี่ยแบบเนี้ย ร่อนเวลาเขาเทแป้งลงไปอ่ะ แป้งมันก็จะร่อนอยู่ ในตัวเตาอ่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นแผ่น มันก็จะกรอบกว่าขนมครกปกติ มึงจะอินเสิร์ตเข้าไปในรูขุมขนเลยไหมเหี้ย แม่ง เกรงใจเขามาก แล้วก็มีกาแฟมีชาเขาก็ชงแบบนี้เลยนะครับต่อมาก็ ชาแบบ ชาถุงชาโบราณกาแฟโบราณ แล้วก็ปลาท่องโก ก็ทอดตรงนี้เลยนะครับมีปลาท่องโกซาลาเปาด้วยนะฮะมีซาลาเปาด้วยจิ้มนมจิ้ม สังขยาของแป้ มาโซนข้าว นี่ก็จะมีข้าวแกงแบบเล็กๆน้อยๆมีขาหมูด้วยนะครับมีขาหมู มีไข่พะโล้ แล้วก็มีนี่พวกเครื่องโจ๊ก ของเขาเนี่ยเต็มเลย ข้างในก็ เป็นร้านกว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวนะครับเราก็ ผมสั่งไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปกินไปแดกก่อน แค่นี้แหละไปตามมาแดก แล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ อาหารของร้าน เจ๊น้อยโจ๊กคุณน้อยนะครับอันแรกเลยที่ผมอยากแดกมากก็คือ ชา ร้อน จิ้มปาท่องโก๋ นี่ แดกแบบนี้ เหมือนเดิม จิ้มเข้าไปให้มันชุ่ม เข้าไปในเนื้อ <laughs> ชาก็แก้วละ15 บาท หวานน้อยหวานมากสั่งได้ อันนี้ไม่หวานเลย ต่อไปก็หมูปิ้ง50 บาทลองดู พอกินได้ โอเค หมูปิ้งก็กินกับข้าวสวย ไข่กระทะครับ ไข่กระทะ ร้านนี้จุดเด่นเขาคือมีหลากหลายมาก หลากหลายหลากหลาย ได้ อาหารเยอะจริงๆ นี่เป็นต้มเลือดหมูครับ เลือดหมูมีลูกชิ้น โอ้ยมีกระดูกหมูด้วย ลองชิมน้ำดู ก็พอกินได้โอเคนะ ขนมครก ก็ดี ราคาสบายกระเป๋าทั่วไป ไปดีกว่าไปขี่เจ็ตสกีนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ คาเมลอตอย่าลืมนะครับ 30% ใครมาพัทยา FC หม่อมลด 30% นะครับ คาเมลอตอยู่ตรงพัทยาใต้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าขี่เจ็ตสกี แดกไปจะหมดอยู่แล้ว เจ้าของเพิ่งบอกว่าเนี่ยมี signature ที่ร้านด้วย เป็นโจ๊กมาม่าเนี่ย เขาบอกว่าเขาเป็นโจ๊กมาม่าแต่เขาใส่เส้นไวๆ กูละงง อ้าว มีเครื่องปรุงมาให้ด้วย อ้าว ฉีกมากันตรงกล้องเท่ไอสัตว์เอ้ย เครื่องไวๆเนี่ยอย่างเงี้ยมีน้ำมันเจียวหำมั้งเนี่ย น้ำมันกระเทียมเจียวของไวๆเขาเอามาเครื่องไวๆมา ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะเว้ย นี่เขาทำมาให้กินจริงๆแล้วก็มีขายจริงๆนะครับ มีให้แดกจริงๆที่ร้านนี้ เขาบอกวัยรุ่นชอบมากอ่ะปรุงมา กูชอบไวๆอยู่แล้ว ไวๆที่มันเป็นรส ดั้งเดิมอย่างเงี้ย มันอร่อยตรงเนี้ยอร่อยตรงไอ้อูมามินี่แหละ
อร่อยตรงผงชูรส
<laughs> ไอ้รสอูมามินี่แม่งก็คือรสของผงชูรสนั่นเอง มันทำให้ปุ่มรับรสของเราเนี่ย ไม่ดีนะครับ ถ้ากินผงชูรสเยอะๆ เพราะนั้นการที่จะทำยังไงให้ปุ่มรับรสเราดีขึ้น ก็อย่าลืมมาที่หน้ากูสินี่เราต้องแปรงลิ้นนะครับ ก่อนนอนทุกวัน เนี่ยไอ้ขาวๆเงี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นจุลินทรีย์มันเกาะอยู่ทำให้ปุ่มรับรสของเราเนี่ย รับรสได้ยากขึ้น เพราะนั้นเราก็ต้องปรุงมากขึ้น เพราะนั้นเราต้องแปรงทุกวัน การแปรงก็คือ แปรงจากข้างในโคนลิ้นออกมาที่ปลาย แบบนี้ ทุกคืนก่อนนอนนะครับ ผมทำอยู่ มา โจ๊ก มาม่า โอ้โหเฮีย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง กูก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก เคยแดกครั้งแรกอ่ะ จะบอกว่าไงอ่ะ มันก็คือซื้อโจ๊กมาแล้วก็เอามาม่ามาลวกแล้วก็ใส่อ่ะมันก็เหมือนกัน แต่ว่ามันมีความเข้มข้นของ เครื่องปรุงมาม่าเข้าไปมีส่วนด้วยทำให้ โจ๊กมันเข้มข้นขึ้น ก็เท่านั้นแหละก็โอเค ไปจริงละแค่นี้แหละสวัสดีครับ อ่ะแถมให้นะครับ ยังไม่ถึงเวลาไป ขี่เจ็ตสกีนะครับ ก็เลยมาที่ตลาดลานโพนาเกลือนั่นเองนะครับ เขาบอกว่ามีหมูปิ้งอร่อยอยู่2เจ้า เมื่อกี้กินหมูปิ้งร้านคุณน้อยมาแล้วก็ ยังไม่สะใจ ผมมันขาหมูปิ้งอยู่แล้ว เดี๋ยวมาลองดูฮะทั้ง2เจ้าเลยเขาบอกอร่อยทั้งคู่เลย แต่อร่อยแบบไหนเดี๋ยวรอดูแล้วตามไปเลยดีกว่า ลืมบอกไปตลาดลานโพเนี่ยเขามีโซนซีฟู้ดด้วยนะ พวกของซีฟู้ด เพียบเลย แต่วันนี้จะมากินหมูปิ้งนะแดก ไม้เท่าไหร่ครับพี่
10 บาทจ้า
เอาแล้วเนี่ย
เท่ากันครับ
เอามันทำไมไม่เหมือนกันล่ะครับ
อันนี้เป็นชิ้นเล็กๆแต่แบบนี้
อ๋อผมเอาแบบนี้ดีกว่า
อันนี้จะเข้มข้นจะนุ่มกว่า
นี่นุ่มกว่า นี่ 10 บาท
นุ่มกว่าเข้มข้นกว่ารสจัดกว่า
ผมลองก่อนนะ
ขอบคุณครับ
อร่อยดี รู้สึกเลยร้านหนึ่งไม้เหรอครับพี่
10 บาทค่ะ
ผมลอง
จ้ะได้ค่ะ เป็นค่ะ
10 บาทเหมือนกัน
จ้า
เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยว ตลาด ลานโพ ที่เขามีซีฟู้ดอะ เราไปดูเลย เฮ้ยร้านนี้กับร้านแรกออกหวานหวานร้านนี้จะออกเค็มๆ แต่ก็เข้มข้นเหมือนกันนะครับ เฮ้ยแดกไม่ได้เยอะ เพราะว่า แดกอิ่มมาแล้ว โอเค นี่อ่ะเจมส์ เขาไปซื้อดิไอ้สัตว์ อ่ะ อันนี้เป็นหน้าตลาด ลานโพนะครับ ที่เขาโซนเนี่ยจะมีซอยอยู่ซอยหนึ่ง ซอยนี้ก็จะมีพวกอาหารสด กุ้งมังกร หอยสารพัดหอย แล้วก็พวกอาหารต่างๆเต็มเลยสวัสดีครับถ่ายคู่กัน ถ่ายติดขับด้วย โอเค ครับ มาดู เนี่ยเขาจะเป็นพวกปูกุ้ง ของสดๆเป็นๆน่ะ อยู่ที่เนี่ย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ผมเดินไปแค่นี้พอนะเพราะว่ามันแฉะ เดี๋ยวเราจะรีบไปขี่เจ็ตสกีด้วยใครจะมาซื้ออะไรที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ถูก ไปจริงแล้วไปจริงแล้วเฮ้ยมาดูกุ้งหน่อยดิ นี่ซื้อกุ้งคิดค่าเผาได้ป่ะครับ อ๋อคิดค่าเผาเท่าไหร่พี่ กิโล30 บาทถูกมากเขาเผาให้เสร็จเลยนะครับใครที่มาซื้อที่นี่เขาก็คิดค่าเผามีบริการเผาด้วยหน้าปากซอยเลย ไป ขี่เจ็ตสวัสดีครับ
มา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก